สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการ JC Shopping on live นะฮะทุกวันรายการสดที่คุณผู้ชมสามารถจะโทรเข้ามาจับจองสิทธิ์
JC Shopping Online ค่ะ อืม
ในการเลือกซื้อสินค้า แค่เพียงคุณนะครับนั่งอยู่ที่บ้านก็พอไม่ต้องเดินทางมารับสินค้า
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว
เราจะมีการขับรถไปส่งโดยน้องพิมพ์ถึงบ้านเลย
ใช่แล้วนะคะ
ขับเองไหม
ขับเองไปเลยค่ะไปเลยค่ะหาเรื่องออกจากกรุงเทพ
โอ้เก่งมากๆนะครับ เนาะ
ไปเลยค่ะ
จริงๆมีทีมงานโลจิสติกพนักงานของเราที่เขาเรียกว่าดูแลตรงนี้
อ่า
แล้วก็เขาเรียกว่าส่งสินค้าให้กับคุณผู้ชมถึงบ้านเลยง่าย
ค่ะ
ๆ แบบนี้ครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ราคาที่จะได้ไปต้องบอกว่าพิเศษมากๆว่าปกติเนี่ย่ซื้อราคาเนี่ยจะมีมาตรฐานของราคาที่แปะบนฉลาก
ใช อืม
หรือว่าขายปกติอยู่แล้ว แต่ในรายการเราจะได้ราคาที่ต้องบอกว่าลดราคาเยอะมากๆบางครั้งลดไปถึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
80% แล้วยังแถมอีก
80% โอ้โฮ
มันเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าห้ามพลาดการติดตามถ้าใครชอบช้อปปิ้ง
เรียกได้ว่าคือลดกระหน่ำ summer sale เลยก็ว่าได้นะคะ
ครับ
และเอาเป็นว่าใครที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะคะพิมพ์แนะนำว่าถ้าติดตามครั้งแรกคุณยังไม่มีนี่แน่เลย
ครับ ครับ
เบอร์โทรศัพท์ของรายการเรา
อะไรครับ อ๋อเมมเลยจดเลย
ใช่แล้วค่ะจด
จดไว้บนผนัง
ขอนิดนึงคือแนะนำว่าจะเมมไว้เลยนะคะว่าชื่อรายการ
ไว้บอร์ดอะไรเลย ครับ
JC Shopping on live เมมไว้ในโทรศัพท์เลยเพราะว่าคุณอาจจะต้องติดตามรายการเราทุกวันจริงๆค่ะ
ครับ ถูกต้อง
ที่เบอร์ 02 นะคะ 921 ค่ะ 8575 และ
ครับ
086 นะคะ 883 5858 ทั้ง 2 เบอร์เลยจ้า
ใช่ครับก็จดเอาไว้เบอร์ด้านล่างนี่ไม่ใช่เบอร์มือถือน้องพิมพ์นะฮะแต่บางท่านคิดว่าเอาละเห็นน้องพิมพ์น่ารักโทรเข้ามาเบอร์น้องพิมพ์ได้ไหม
เออ โทรได้เลยค่ะโทรได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวทีมงานขึ้นเบอร์พิมพ์ให้ด้วยนะ
เบอร์ทีมงานนะฮะ อันนี้ไว้สั่งสินค้า ฮะ
เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นเบอร์พิมพ์ไว้ให้
อ๋อเพิ่งกลับมาจากไตรกีฬายังซ่าอีกเหรอเนี่ยโอ้โห
<laughs> เออซ่าซ่า
พอไปปั๊บนี่หาใหม่เลยเหรอโอ้โหน้องพิมพ์นี่นะ
ไม่ใช่จะบ้าเหรอ
นี่เราแต่งตัวเหมือนไปงานลงเจที่ไหนจะไปกินเจที่ไหนกันวะพิมพ์
ไม่ใช่คือวันนี้เนี่ยเราเน้นแบบ
ฮะ
clean clean คือเราอยากจะสุขภาพดีเราอยากจะหุ่นดีเราเลยต้อง clean ใช่ใกล้เทศกาลกินเจแล้ว
เหรอ หรือว่าใกล้เทศกาลกินเจ ใช่ไหมแล้วแต่งตัวเหมือนจะไปเข้าโรงเจไป
เอ้วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วลืม
ใกล้แล้วแหละใกล้แล้วแหละนะฮะก็วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศดีอีกแล้ว
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว ค่ะ
นะฮะฝนฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ได้ตกหนักมากแล้วช่วงนี้เบาๆลงไปแล้วนะครับหรือว่าใครที่ดูอยู่ในต่างจังหวัดจังหวัดไหนยังฝนตกอยู่ก็เล่าให้สู่กันฟังบ้างนะฮะแล้วก็มาดูรายการเราเป็นประจำได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันผ่านอินเทอร์เน็ตฝนตกดูได้นะ
ถูกต้องค่ะ งงๆนิดนึงค่ะใช่แล้ว ค่ะ ฝนตกดูได้สบายเลยคือไม่เหมือนกับทีวีนะทีวีเวลาฝนตกเราต้องปรับเสาอากาศนิดนึง
ดูได้ เมื่อก่อน ทีวีโอ้โห บางทีไฟดับดูไม่ได้อีก
ค่ะใช่ค่ะ
แท็บเล็ตนี่ชาร์จไฟไว้ดูได้บางทีไฟดับเคยไหม
ล่าสุดคอนโดไฟดับ
นานมาก
ขับรถกลับมา
ก็ ทำไม
ไฟดับ
ทำไง
คือก็เก็บกระเป๋าลงไปหัวหินเลย
อ๋อ
<laughs> ใช่
ถึงว่า
ไฟดับก็เลย
ปกติต้องมาถามเราว่าทำไมไฟดับแล้วทำยังไงใช้ชีวิตยังไง จะจุดเทียนไหม
เอ
โรแมนติกไหมนะครับก็อีกเรื่องหนึ่ง
อเปล่า เก็บกระเป๋าไปเลย
ดีจริงๆนะครับเอาละนะฮะ
อ่ะคุณผู้ชมคะก็ด้วยความที่ทางจอนคอยเนี่ยมีการเตรียมระบบรองรับให้ความสุขสบายเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
ไม่ว่าฝนจะตกไฟจะดับน้ำจะท่วมพายุจะเข้าคุณจะได้รับสินค้าถึงมือในบริการที่จัดส่งฟรีแน่นอนที่สำคัญเนี่ยถ้าสั่งซื้อผ่านรายการเรานะจ๊ะอย่าลืมโปรโมชั่นมันแรงจริงคุณผู้ชม
อืม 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 ใช่ครับ อืม เดินทางไปไหนทั่วโลกเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด
ค่ะ
นะฮะมี Application อยู่ดูรายการสดได้ซื้อสินค้าได้ด้วยทำได้2อย่างในเวลาเดียวกันปกติในเว็บไซต์เนี่ยเข้าไปหน้าเว็บมันจะโอ้โหมีไอคอนอะไรเยอะแยะไม่รู้จะเลือกกดตัวไหนงงไปหมด
ใช่ค่ะ ใช่ คือมันจะยะมันเหมาะกับการเปิดในคอมพิวเตอร์
กดเดินหน้าถอยหลังอยู่นั่นปุ่มมันเยอะอะไรช่องมันแยะบางทีคนแก่
ค่ะ ฉันงงเหลือเกิน
คุณยายคุณตาอย่างเงี้ยอะไรเต็มไปหมดจะเลือกช่องไหนหน้าแรกหน้าหลังอันไหนจะดูรายการสดวันนี้บนมือถือเนี่ยง่ายมากๆเพราะว่ามันจะมี
ค่ะ ค่ะ โอ้โหสะดวกสุดๆค่ะ
ปุ่มหรือว่าการออกแบบไอคอนให้มันตอบโจทย์กับการใช้นิ้วจิ้ม
ใช่แล้ว
มันจะใหญ่มันจะดูง่ายมันจะสะดวกมันจะแบ่งหมวดหมู่เอาไว้ชัดเจนวันนี้อยากให้ไปดาวน์โหลดเพราะว่ามันฟรีน้องพิมพ์
ค่ะ ใช่ค่ะดาวน์โหลดฟรีนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นนะสามารถสั่งซื้อและดาวน์โหลดฟรีได้ค่ะเข้าไปที่
นะ อืม
Google Play นะคะหรือว่า
ครับ
App Store นั่นเองก็คือใช้ทางด้านAndroid หรือ iOS ก็คือง่ายๆ
ครับ
iPhone Samsung LG Nokia อะไรต่างๆขอแค่ต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วดาวน์โหลด
อ่ะ
Application ได้เข้าไปเลยค่ะแล้วก็ดาวน์โหลด
ดีมากครับ
search คำว่า JCM Commerce ค่ะ
ครับผมง่ายๆแค่นี้เองนะครับก็จะมาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ค่ะ
ได้ติดตามกันได้ช้อปปิ้งในสิ่งที่คุณอยากได้
ค่ะ
นะครับสินค้าราคาพิเศษมีทุกวันในรายการเราจันทร์ถึงศุกร์
ใช่ค่ะ
นะครับปกติเคยซื้อราคาเท่าไหนลืมตัวเลขนั้นไปก่อนเพราะในรายการเราเป็นราคาที่ลดมากลดน้อยแถมมากแถมน้อยก็ต้องติดตามกันไป
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
จำนวนมากบางครั้งก็ยังไม่พอสำหรับเราเลย
ถูกต้อง
เราเนี่ยไม่เคยจะได้ของดีๆเลย
คือเราสอง คนเนี่ยพยายาม
ไม่เคยทันคุณผู้ชมเลยนะฮะ บางครั้งมาแบบโหสินค้าตัวนี้ขายดีมากนะแล้วลดราคาเยอะอีกเราก็เล็งกันแล้วว่าเอ้ยต้องเหลือถึงเรา
ค่ะ ถูกต้อง
ปรากฏถามทีมงานก็หมดแล้วลูกค้าจองของมีแค่นี้
ค่ะ
มันแบบโอ้โหก็ให้คุณผู้ชมก่อนแล้วกัน
เสียใจ บางทีเราเสียใจมากคือเราแบบ
นะครับ ไม่อยากให้พลาดโอกาสนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ลองโทรเข้ามา
เอาเป็นว่าลองโทรเข้ามาก่อนนะคะที่เบอร์
อืม
029218575ค่ะแล้วก็
ครับ
0868835858 แล้วบางท่านเนี่ยอย่างที่พี่โน้ตทั้งแต่ต้นรายการว่าวันนี้เราเหมือนจะไปกินเจกันหรือเปล่าอย่างนี้จริงๆไม่ใช่
อืม เออ อืม
เน้นกินคลีนเพราะอยากจะรักษาหุ่นพี่โน้ตคือด้วยความที่ว่าไม่รู้ว่าจะกินสารสกัดอะไรดีให้มันออกฤทธิ์
ดีมากๆครับ กินคลีนของน้องพิมพ์ก็คือกินหมดจานเลยเกลี้ยง
ใช่ค่ะถูกต้อง
ข้าวหมูแดงหมูกรอบนี่น้องพิมพ์กินก็หมดเลย
อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วอันนี้เป็นชุดอะไรนะคะชุดพรางหุ่นค่ะคือให้หลวมๆเข้าไว้ให้เหมือนผอมให้เหมือนผอมจริงๆคืออ้วนนั่นเอง
อ๋อ ไม่เห็น อ๋อ อ้วน ไม่เขาเรียกว่าเทรนด์ตอนนี้สุขภาพกำลังมาแรง
เออ ใช่แล้วค่ะ
คนเนี่ยจะมีอายุที่ยืนขึ้น
อืม
คนจะสวยขึ้น
ใช่
จะหล่อขึ้น น่าจะแก่ยากลงคือจะมีเขาเรียกว่าวิวัฒนาการของการดูแลที่มันทำให้ร่างกายของเราเนี่ย
ดู ถูกต้องค่ะคือเดี๋ยวนี้มีหลายเทคโนโลยีว่าง่ายๆนะคะการที่
ดูมัน ถูกต้องวันนี้เราก็ต้องเลือกให้ดี
เลือกนิดหนึ่ง
วิธีทางวิทยาศาสตร์วิธีทางเขาเรียกว่าทางธรรมชาติวิธีทางไสยศาสตร์มีไหม
ค่ะ อืม ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
ยังไม่เห็นนะ
ยังไม่มีค่ะมีแต่ในละครอันนั้นอาจจะมีอะแต่
อ๋อเหรอ ก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับแต่วันนี้
ใช่ค่ะแต่ที่ปลอดภัยกับร่างกายที่สุดคือวิธีทางธรรมชาติบางคนทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าวิธีทางธรรมชาติอย่างเช่น
ใช่ ครับ
ลดแป้งลดน้ำมันมาแล้วออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย นะครับเลือกทานแต่
แต่ท้ายที่สุดแล้ว
อาหารที่มีประโยชน์ผักใบเขียวสุดท้ายแล้วก็ลืมว่าตัวเองไปทานน้ำที่มันมีส่วนผสมของน้ำตาลอะไรต่างๆเยอะ
ไม่กินอะไรรู้ป่ะกินผักใบเขียวแล้วไปต่อด้วยโค้ก <laughs> แล้วตบด้วยชาไข่มุก <laughs> ค่ะ
ใช่ไง กำลังจะบอกไง ไปอะไรอย่างนั้นคือบางครั้งเนี่ยมันต้องดูควบคู่กันบางครั้งเราไม่ได้เก่งเรื่องโภชนาการแต่เราต้องดูอาหารให้เป็นบางครั้งใครอยากจะทานเหมือนเดิมอ่ะเพราะความสุขอยู่กับการกินแต่ทำไมต้องมานั่งเครียดแล้วก็ต้องคุมตัวเองทั้งที่อยากกินอยู่
ถูกต้อง ใช่ใช่ อืม ค่ะ อืม
วันนี้คุณก็กินตัวเดิมได้แต่ก็ต้องมีเขาเรียกตัวที่มันไปตัดทอนกันไปช่วยปรับให้มันเข้าที่เข้าทางตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะน้องพิมพ์นะครับ
ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะเพราะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อว่าไนท์
ครับ
ไนท์ตัวนี้นะคะเสริมดูช่วยในเรื่องของการดูแลรูปร่างมันชื่อว่า
อืม อืม
Nite Srim พี่หนอน
ครับผม
Nite Srim นะคะช่วยในการดูแลรูปร่างทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนี่ด้วยสรรพคุณค่ะตัวแรกเลยนะคะคือสารสกัดจากส้มแขกค่ะหรือว่ากาซีเนียนั่นเองค่ะ
อืม ถูกต้องครับ อืม
มีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียและศรีลังกานะคะซึ่งบ้านเราก็มีปลูกมากทางภาคใต้ส้มแขกนะคะสรรพคุณก็คือแก้อาการไอ
ครับ อืม <coughs> ขอก่อนเลยเนี่ยตอนนี้ไอก็
นะคะ แล้วก็ใช้เป็นยาขับเสมหะด้วย
อืม
สรรพคุณใช้เป็นยาระบายอ่อนๆอีกต่างหากค่ะเขาบอกว่าใบสดๆเนี่ย
ครับ
สามารถนำมารับประทานช่วยแก้อาการท้องผูกได้และที่สำคัญคือช่วยเร่งระบบการเผาผลาญอาหารและยังช่วยดักจับแป้งและไขมันจากอาหารที่รับประทานเข้าไปด้วย
นี่แค่ตัวแรก
ตัวแรกส้มแขกจริงๆแล้วเนี่ยนะเอาออกฤทธิ์ง่ายๆที่เห็นผลจริงๆก็คือช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย
ระบบขับถ่าย อืม
รู้เลยค่ะคุณผู้ชมคนที่ถ่ายยากๆเนี่ยทานเข้าไปแต่มันไม่ใช่ยาถ่ายไงมันเป็นสารสกัดจากสมุนไพร
อืม ยาระบายอ่อนๆเขาว่าแบบนี้ตัวต่อไปครับมีส่วนผสมของชาเขียวครับอย่างที่ทราบกันดีแล้วว่าชาเขียวมีประโยชน์มากมายอีกตัวหนึ่งนะฮะทานให้เหมาะสมทานให้ถูกวิธีจะได้ประโยชน์มาก
ถูกต้องค่ะ ค่ะ พิมพ์บางวันก็คือนั่งดื่มชาเขียว <laughs> ถ้าว่างก็จะต้มใช่
คลีนไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาลใช่
ชาชักแบบตุงๆแบบนั้น
ต้มเอง ต้มไม่ใช่เป็นชาเขียวแบบ
เป็นผงเลยเหรอเป็นใบเหรอ
มีเป็นใบใช่ที่ห้องมีกาชาแล้วก็ถ้วยชาด้วยค่ะ
รอ วันหลังชงมาให้ทานบ้างนะ
อ๋อ
เผื่อบ้างนะใส่ขวดได้ไหม
ใส่ก็คือเวลาเราชงเสร็จมันจะมีพวกกระติกที่เก็บความร้อนไงพี่โน้ตเราก็สามารถเทใส่ได
ได้เหรอ ครับ เขาบอกว่าชาเขียวเนี่ยนะครับช่วยป้องกันโรคข้ออักเสบ
้ ค่ะ
นะฮะแล้วก็เขาเรียกว่ามันเป็นโรคที่เกิดกับสตรีกลางคนบ่อยอาการโรคนี้ทั่วไปคือมีอาการอักเสบบวมแดงปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อและข้อต่อนะครับสารแคเทซินในชาเขียวจะช่วยทำลายคอเลสเตอรอลด้วยกำจัดปริมาณคอเลสเตอรอลในลำไส้แค่นั้นยังไม่พอครับชาเขียวยังช่วยควบคุมปริมาณน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับที่พอดีอีกด้วยครับและก็ยังช่วยทำให้ลมหายใจหอมสดชื่นป้องกันการติดเชื้อได้ด้วยอันที่จริงแล้วพบว่าชาเขียวเนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับที่ทำใน
ค่ะ ค่ะ ยาสีฟัน
ยาสีฟันเหรอและน้ำยาบ้วนปากนะครับต่อสู้กับเชื้อไวรัสและแบคทีเรียในปากได้ด้วยเอ้ย
ใช่ค่ะ
ยาสีฟันชาเขียว
เคยเห็นไหมมีนะแต่ว่ายังไม่ฮิตส่วนใหญ่ก็คือใช้สารสกัดสมุนไพรใช่ค่ะที่สำคัญเนี่ยนะคุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าชาเขียวเนี่ยเป็นหนึ่งในสารสกัดที่มีงานวิจัยในเรื่องของการลดความอ้วนในคน
เหรอยังไม่เคยเห็นนะ แต่มีสรรพคุณที่ต่อต้านกันได้ ครับ ดีมากตัวนี้
เน้นว่าเป็นการวิจัยที่ลดความอ้วนในคนด้วยนะปกติแล้วเนี่ยทางการตลาดโฆษณาทั่วไปถ้ามีการวิจัยแต่วิจัยในหนูทดลองแค่นี้เขาก็สามารถที่จะเอามาทำแล้วก็โฆษณาได้แล้วแต่อันนี้วิจัยในคน
ถูกต้องแต่บางคน ก็บอกไปทานชาเขียวทุกวันไม่เห็นลดเลย
คุณพี่ค่ะต้องสกัดนิดนึง
ต้องดูปริมาณน้ำตาล
<laughs> ต้องดูว่าดื่มชาเขียวอะไรชาเขียว 50% น้ำตาล 50% คุณก็ไม่ผอมแล้วค่ะคุณพี่
ดูตรงนั้นด้วย แต่ละยี่ห้อแต่ละบริษัทที่ผลิตออกมาก็แตกต่าง้กัน
ใช่แล วแต่ว่าตอนนี้เราก็สะดวกสบายมากขึ้นก็มีสารสกัดจากชาเขียวนะคะที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ไนท์สริมตัวนี
ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ 2ที่เราจะกล่าวถึงนะฮะ
้
หมดได้ยังน้องพิมพ์
ยังค่ะถัดมานะคะเป็นพริกไทยดำนั่นเองตัวนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าสรรพคุณทางยามีมากกว่าพริกไทยล่อนหรือว่าพริกไทยขาว
ยังนะครับ อืม อืม อืม
โดยทั่วไปแล้วนะคะคือ ไม่ควรเขาบอกไม่ควรรับทานพริกไทยในปริมาณที่มากจนเกินไปเพราะอาจทำให้เกิดโทษได้นะคะสำหรับผู้ที่มีโรค
อืม
Okay.
ตามีอาการเจ็บก็ไม่ควร รับประทานพริกไทยเยอะแต่ว่าอันนี้เป็นการสกัดมาที่ได้ปริมาณที่เหมาะสมในการช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักเป็นหลักค่ะสำคัญก็คือว่าเขาบอกว่าเมล็ดพริกไทยมีสารนะคะฟีนอลิกนะคะหรือสารพิเพอรีนที่ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระก็คือทานแล้วไม่แก่อย่างแรกช่วยบำรุงธาตุต่างๆในร่างกายค่ะช่วยขับเสมหะเปิดคอให้โล่งขึ้นเพิ่มอาการไหลเวียนของโลหิตนะคะช่วยเพิ่มการสูบฉีดโลหิตเข้าสู่หัวใจ
ครับผม ครับ ดีมาก ครับผม อืม อืม
กระตุ้นนี่อันนี้เราสำคัญการขับเหงื่อออกจากร่างกายเมื่อเหงื่อระเหยจากผิวแล้วนะคะจะทำให้ร่างกายรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้น
อืม อืม ครับ
และช่วยปรับระบบย่อยอาหารให้ทำงานดียิ่งขึ้นค่ะ
ครับยังไม่พอครับเรามีกระเจี๊ยบปกติทานน้ำกระเจี๊ยบบ่อยไหม
น้ำไม่ค่อยทานเพราะว่ามันใส่น้ำตาลเยอะถ้าน้ำกระเจี๊ยบทั่วไปหากินยากมาก
เออ หาทานที่ไม่หวานยากนะ
หายากมาก
ทานกระเจี๊ยบที่ไหนแสบคอทุกที
ถูกต้องแสบคอนี่ไม่ได้ร้อนนะคะหวานแสบคอ
หวานแสบคอ นะครับ
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพูดคร่าวๆก่อนเดี๋ยวสรรพคุณละเอียดลึกๆของกระเจี๊ยบนะคะแล้วก็ยังมีมะขามแขกแล้วก็ถั่วขาวอุ้ยสารสกัดเยอะมาก
อืม เยอะมาก เยอะมากเบรกที่2 แล้วกัน
ถั่วขาว ใช่แล้วค่ะก็เหลืออีก3ตัวกระเจี๊ยบมะขามแขกถั่วขาวมาดูกันว่าผลิตภัณฑ์
อืม
Nite Srim ทำไมมาถึงช่วยในการควบคุมน้ำหนักของคุณได้นะคะเจอกันเบรกที่2ต่อเลยค่ะ
ครับ
กลับเข้าสู่เบรกที่ 2 นะคะ กับรายการ JC Shopping on live ค่ะ เบรกนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Nite Srim แน่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยในการดูแลรูปร่างของคุณผู้ชายและก็คุณผู้หญิงค่ะ
ถูกต้องครับ ได้หมดเลยทุกเพศทุกวัยเพราะฉะนั้นเราได้กล่าวมาในเบรกแรกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีส่วนประกอบ
ถูกต้องค่ะ ค่ะสารสกัด
ที่เป็นสมุนไพรต้องบอกว่าดีๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นส้มแขกค่ะชาเขียวแล้วก็พริกไทยดำ
ถามว่าเอ๊ะทำไมที่พูดมาเขาเคยคุ้นหูเคยได้ยินนี่แต่ว่าในปริมาณที่มันเหมาะสมที่นำมาประกอบอยู่ในนี้นะฮะมันถูกเขาเรียกว่าวิจัยมาแล้วให้มันเหมาะสมแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ต้องถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่แบบว่าเหมือนที่เราเห็นในท้องตลาดทั่วไปนะฮะเพราะฉะนั้นยังมีอีกที่เราจะมาเล่าให้ฟัง
สารสกัดอีก 3 ตัวแต่เดี๋ยวขออนุญาตค่ะเปิดโปรโมชั่นก่อนเลยเพราะว่าเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะคะ
นะครับ โปรโมชั่นเป็นไงบ้าง แรงเลยโปรโมชั่นวันนี้
คงอยากจะสั่งซื้อแล้วคือปกติแล้วนะคะแคปนี่บรรจุ1กล่องนะคะมี
โปรแรงมาก
30 แคปซูลค่ะคุณผู้ชมค่ะราคาอยู่ที่
ครับ
1,500 บาทลดราคาเหลือเพียงแค่990 บาทเท่านั้น
ครับ
และซื้อ4ยังแถมอีก1ด้ว
ต้องครับ
ยอันนี้คือความสำคัญจริงๆซื้อ4แถมอีก1 นะคะ
ลดไป 500กว่าบาทยังแถมอีกต้อง1ถ้าคุณผู้ชมซื้อ4กล่อง
ค่ะ
แล้วส่งฟรีถึงบ้านด้วย
ใช่แล้วนะคะเอาเป็นว่ารีบโทรเข้ามาที่เบอร์ 02 ค่ะ
ครับโทรเข้ามาฮะเบอร์ ด้านล่าง
9218575 แล้วก็
ครับ
0868835858 เบอร์ด้านล่างทั้ง2เบอร์เลยจ้า
เรามาพูดถึงสรรพคุณกันต่อนะครับในสมุนไพรที่เขาเพิ่มเติมนะฮะหรือว่ารวมอยู่ในผลิตภัณฑ์ต่อ1แคปซูลเนี่ย
อยู่ที่ ค่ะ
ยังมีกระเจี๊ยบครับอย่างที่บอกว่ากระเจี๊ยบเนี่ยแหล่งผลิตที่สำคัญเขาบอกว่าอยู่ที่จังหวัดลพบุรีสระบุรีอุตรดิตถ์กาญจนบุรีและก็ฉะเชิงเทราเคยไปจังหวัดไหนบ้างที่พูดมานี้ไปหมดยัง
ค่ะ ลพบุรีไปแล้วสระบุรีไปแล้วกาญจนบุรียังฉะ
แล้วเคยเห็นต้นกระเจี๊ยบไหม ยังไม่เคยเห็น
เชิงเทราไปแล้วยังไม่เคยเห็นอ่ะจำไม่ได้
แต่เขาปลูกอยู่ใน
อ่ะ ไม่บางทีเราอาจจะเคยแต่เราไม่รู้ว่านี่เป็นต้นกระเจี๊ยบเพราะเราเคยเจอแต่ดอกของมันดอกกระเจี๊ยบแดงๆน่าถูกต้องค่ะ
พื้นที่ ใช่ ก็คงเป็นสีม่วงๆอะเนาะเหมือนที่เราเห็นเนาะแต่ว่าหลายคนที่ยังไม่รู้ว่ากระเจี๊ยบเนี่ยช่วยในเรื่องของการละลายไขมันในเส้นเลือดครับบางทีไขมันเนี่ยไปเกาะติดตาม ลิ่มไปให้มันเป็นลิ่มเลือดเป็นอุดตันนะ
คือ ไปเกาะอยู่ตามเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดเนี่ยเดินยากพอหัวใจต้องบีบสูบฉีดหนักๆเพื่อให้เลือดผ่านไปได้ปุ๊บเนี่ยมันก็บางทีก็เกิดอาการหัวใจล้มเหลวเส้นเลือดแตก
ถูกต้อง เดินไม่สะดวก นี่แหละ ตัวนี้จะไปช่วยละลายไขมันในเส้นเลือดได้นะฮะช่วยแก้อาการอ่อนเพลียช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายได้บางทีมันร้อนข้างในนะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ร่างกายมันธาตุมันไม่ดี
ค่ะ
มันก็ตัวร้อน
คือมันไม่สมดุลนั่นเอง
นะครับช่วยในการย่อยอาหารครับแล้วก็เป็นยาระบายช่วยหล่อลื่นลำไส้นะครับในอียิปต์ได้นำมาทั้งต้นมาต้มกินเป็นยาลดน้ำหนักเนื่องจากเขาเชื่อว่าเป็นยาระบายและก็ยังฆ่าเชื้อในลำไส้ได้ดีอีกด้วย
อันนี้ดีมากเลยเพราะบางคนลำไส้ไม่ดีเกิดจากการที่เชื้อไม่ดีอยู่ในลำไส้แล้วลำไส้พี่โนตจะล้างยังไงเออ
ปกติ ไม่รู้อ่ะมันล้างยากอ่ะเราต้องหาอะไรล้างดีท็อกก่อนไม่ไหวอ่ะต้องเอาสายยางมาสวนกันไม่ไหวนะ
ใช่ ใช่ส่วนตูดอ่ะ ถูกต้อง
นี่ตัวนี้ก็ล้างได้
อ่า
นะครับแล้วก็บอกว่า เนี่ยในอียิปต์เขาใช้กันเยอะมากๆนะฮะน้องพิมพ์เคยทานน้ำกระเจี๊ยบ
ค่ะ น้ำกระเจี๊ยบเคยทานค่ะแต่ว่าทานถ้าทานที่สปาอะไรพวกเนี้ยนะ
แต่ อืม จะเป็นไงรสชาติจะ
ก็ จะจืดเลย
ธรรมชาติหน่อย
ใช่แต่จริงๆเดี๋ยวนี้สปาเขาก็ปรุงแต่งแต่เราสามารถออเดอร์ได้ว่าไม่ใส่น้ำตาลนะคะอย่างนี้แต่ว่า
อืม อืม อันนั้นมันแค่ดอกมัน
ง่ายๆก็ต้มได้ใช่
ใช่ป่ะ ที่เขาเอาดอกมาแต่บางทีมันต้องมีต้นมีรากมีอะไรที่นำมาใช้ตัวนี้สกัดอยู่ในแคปซูลหนึ่งแคปซูลด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง ค่ะใช่แล้วค่ะถัดมายังมีมะขามแขกตัวนี้มีสรรพคุณโดดเด่นเลยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะเนื่องจากมีสารแอนทราควิโนนนะคะตัวนี้มีฤทธิ์กระตุ้นในการบีบตัวของลำไส้ให้เกิดการถ่ายท้องคือบางคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าระบบขับถ่ายเกิดจากอะไร
อืม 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 อืม
เราเข้าใจว่ากินมากๆมันก็ดันดันดันลงไปเองจริงๆไม่ใช่นะคะมันต้องมีเรื่องของการบีบตัวของลำไส้ด้วยนะคะมันถึงจะทำให้เราถ่ายท้องได้เขาบอกว่าใบและฝักของมะขามแขก
อืม อืม อืม
ใช้ปรุงเป็นยาถ่ายยาระบายได้ดีช่วยแก้อาการท้องผูกได้
อืม
ช่วยถ่ายพยาธิด้วยช่วยถ่ายพิษอุจจาระเป็นมูกๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะทานได้ในปริมาณที่พอเหมาะพี่แนะนำก่อนเรื่องมะขามแขกเนี่ยบางคนเป็นคนถ่ายดีอยู่แล้ว
เออ ครับ อืม ครับ
คือบางทีแล้วมันจะยิ่งถ่ายดีหนักนะคะต้องทานในปริมาณที่พอเหมาะอย่างเช่นเขามีการในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของตัว Nite Srim ตัวนี้นะคะก็คือมีการเรียกว่าไงอะใส่สารสกัดที่พอดีไว้แล้ว
อืม ครับ ถูกต้อง
สำหรับต่อหนึ่งท่านนะคะ
มีถั่วขาวอีกฮะน้องพิมพ์ถั่วขาวก็อย่างที่บอกว่าบางท่านรู้อยู่แล้วว่าเขาช่วยยับยั้งในการทำงานของเอนไซม์
ค่ะ
ทำหน้าที่ย่อยคาร์โบไฮเดรตครับแล้วก็ ในส่วนของบริเวณลำไส้เล็กส่วนต้นเนี่ยตัวนี้ก็เข้าไปทำงานได้ดีนะฮะส่วนต้นนี้คือเป็นส่วนที่น่าจะอยู่ถ้านับต้นนี่ต้นข้างบนหรือต้นข้างล่างพิมพ์
ค่ะ ต้นข้างบนต้นข้างบน
อ๋อต้นข้างบนนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าตัวนี้มีการยับยั้งกระบวนการย่อยแป้งและน้ำตาลถึง 66% แล้วก็ขับถ่ายออกเป็นแป้งทั้งหมดเหลือ 34% เอนไซม์จะย่อยเป็นน้ำตาลอิสระเช่นเดิม
อันเนี้ยมันดูเป็นสารสกัดที่ฉลาด
อืม อืม
ตรงที่ว่าบางคนบอกว่ากลัวว่ามันเป็นการยับยั้งแป้งน้ำตาลแล้วเดี๋ยวสารอาหารไม่เพียงพอเราจะไม่มีแรงแต่อย่าลืมว่าเขายับยั้งแค่
ทำงานเป็นระบบ อืม
66% อีก
ใช่ครับ
34% ยังอยู่เป็นการย่อยแบบปกติแล้วก็ดูดซึมไปใช้แปลว่า
อืม ทำให้ร่างกายมันสมดุล
กินข้าวหนึ่งจาน
อืม
ร่างกายหยิบดูดไปใช้แค่34เองอะดีใจมากเลยอะ
ที่เหลือขับถ่ายออกหมด
อุ้ย
เพราะว่าสรรพคุณตัวนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม
เดี๋ยวนะ
เหมาะมาก
วันนี้จัดข้าวสัก2 จานแต่ไม่ใช่คุณผู้ชมแบบอุ้ยเห็นกินตรงนี้เข้าไปปุ๊บอย่างนี้ดีกว่าโปรตีนข้าว1จานแล้วเบิ้ลไป2จานเลยเพราะยังไงดูดซึมแค่
กินซะหน่อย
34% ไม่ใช่นะคะคือเอาอย่างนี้ถ้าเราอยากดูแล
อืม คูณเข้าไปดิ
รักษารูปร่างเราทานวันละ1เม็ดแต่ถ้าเราอยากลด อันนี้พี่น้องเน้นก่อนลดเนี่ยเราก็ควรจะลดอาหารควบคู่กันไปด้วย
คุมอาหารด้วยอาหารหลักของตัวเองที่ทานอยู่
แล้วมันจะเร็วขึ้น
ในแต่ละมื้อออกกำลังกายช่วยก็ยิ่งดี
ถูกต้องค่ะ
นะครับมันเป็นวิธีการที่เขาเรียกว่ากลับสู่สามัญนี่แหละดีที่สุด
ค่ะใช่แล้วค่ะ
สมุนไพรออกกำลังกายไม่ต้องไปใช้ยาทางสารเคมีหรือว่ายาอะไรที่มันกดประสาทที่มันอันตราย
ค่ะ
ตัวนี้มีเครื่องหมายหรือว่าเลขที่กำกับ
อย. รับรองค่ะ
นะฮะทะเบียนยาถูกต้องนะครับ
ใช่ค่ะ
มีการระบุส่วนประกอบใน1แคปซูลมีอะไรบ้างให้ชัดเจนแจ้งเอาไว้นะคะแล้วก็ อย่างที่บอกว่าตัวนี้ก็ต้องมาจากโรงงานที่ทันสมัยในการผลิตนะครับ
ใช่ค่ะ และราคาเต็มนะคะอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะสำหรับ
อืม
1 กล่องมี 30 แคปซูลนะคะ วันนี้เราเหลือเพียงแค่ 990 บาท และซื้อ 4 แถมอีก 1
โอ้โหโปรโมชั่นแรงและก็ฮอตมากๆ
อันนี้แบบ ใช่แล้วสำคัญจริงๆ
ใครที่อยากจะดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ยังทานอาหารที่เรียกว่าตามใจปากอยู่
ค่ะ
บางครั้งเราอยากจะลดโดยที่การเรายังกินเหมือนเดิมได้
นั่นสิ
แต่เรากินเหมือนเดิม ความอ้วนเพิ่มขึ้น แต่
กินเร็วความอ้วนเพิ่มขึ้นโอเค
บางคนก็ไม่ได้อยากผอมแต่ไม่อยากอ้วนขึ้น
ถูกต้อง นั่นแหละส่วนใหญ่
มีคนแบบนี้อยู่เยอะ
เยอะมากพิมพ์ว่าประมาณเอาง่ายๆสมมติผู้หญิง
อยาก
100% อยากลดน้ำหนัก 50% นะ แต่อีก 30% น่ะคือไม่อยากอ้วนขึ้นอ๋อ
ไม่อยากอ้วนขึ้นแต่การกินเนี่ยมันมีผล
ถูกต้อง ทำให้ถูก
ส่งผลให้อ้วนขึ้นแน่นอน
เอาจริงๆเดี๋ยวนี้ผู้หญิงถ้าเราเห็นนะเขากินอะไรกันบ้างชีวิตประจำวันเค้ก
อืม
กาแฟ
ขนม
นะคะน้ำตาลหนักๆราดน้ำเชื่อมอย่างงี้ฮันนี่โทสที่ต้องราดน้ำเชื่อมคาราเมลโอ้โห
ฮันนี่โทส น้ำหวานชาไข่มุก อะไรแบบนี้
ยิ่งมีสะสมแต้มนะ10 แถม 1
โอ้โห
ไอศครีมแบบที่หวานๆโอ้โห
รอบตัวนี่มีแต่ขนม บนโต๊ะออฟฟิศนี่มีแต่ขนมหยิบ
คือพูดไม่ออกเลย
หันซ้ายหันขวาก็ขนมไปหมด
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะก็อันนี้คือเขาเรียกว่าปัจจัยภายนอกที่มันจะส่งผลทำให้คุณนะอ้วน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าคุณไม่อยากอ้วนหรือไม่อยากมีรูปร่างที่เขาเรียกว่าไม่ได้ตามต้องการที่ตัวเองอยากเป็นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณก็ต้องดูแลตัวเอง
อืม
แลกกัน
ใช่ค่ะ
นะวันนี้อยู่ดีจะบอกว่าอยากผอมแต่ไม่ทำอะไรเลยไม่ได้กำลังกายก็ไม่ออก
ค่ะใช่ค่ะ ถูกต้อง
กินก็กินเหมือนเดิมนะวันนี้เรายอมจ่ายในราคาที่ต้องบอกว่ามันเป็นโปรโมชั่นที่แรงมาก
ถูกต้องค่ะ
จาก 1,500 เหลือ 990
ใช่ค่ะ
เขาขายดีอยู่แล้วนะแต่วันนี้มาลดเพื่อคุณผู้ชมในรายการ
อืม อืม
นะฮะลดไป510 บาท
ค่ะ
นะครับต่อ1 กล่อง
และยังซื้อ4แถมอีก 1
ซื้อ4 แถมอีก1ด้วย
โอ้โหโปรโมชั่นแรงขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้วค่ะกับการดูแลรูปร่างจากสารสกัดสมุนไพรไทยนะคะที่เบอร์
ครับ
02921 ค่ะ 8575 แล้วก็ 0868835858 อย่างที่บอกไปว่าเรื่องรูปร่างค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นสิ่งสำคัญเพราะรู้ไหมว่ามีงานวิจัยออกมานะคะว่าคนอ้วนเนี่ย
ครับ อืม
แก่ง่ายกว่าคนบอกเมื่อก่อนเราจะเห็นว่างานวิจัยออกมาว่าคนอ้วนจะเป็นโรคง่ายถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงแต่ตอนนี้เขามีงานวิจัยออกมาอีกว่า
อืม อืมอืม อืม อืม
โรคคนเป็นคนอ้วนไม่ต้องเป็นโรคอ้วนแค่คุณอ้วนเนี่ยดูภายนอกรู้เลยเนี่ย
อืม
คุณจะแก่ง่ายกว่าคนผอม
อืม
เนื่องจากว่าเขาเรียกว่ามันจะเป็นการเกิดการอักเสบภายในร่างกายที่เกิดจากน้ำตาลและไขมันที่สะสมอยู่ของคุณและถ้าคุณไม่เอาออกวันนี้ค่ะถ้าเรามีไขมันสะสมอยู่ง่ายๆนะ
อืม ครับ อืม
28 ปีสมมุติอายุ 28 28 ปีไม่เคยเอาออกเลยอยากจะเอาออกอย่างแรกเลยค่ะเราต้องกินให้น้อยลงนิดนึงแต่ค่อยๆลดแนะนำค่อยๆลดแล้วเราก็มีตัวช่วยเข้าไปมันเท่ากับว่าเป็นการช่วยคูณ2คือนอกจากว่าจะลดปริมาณการกินแล้วยังลดปริมาณการที่สารอาหารเข้าร่างกายด้วยลดปริมาณแป้งลดปริมาณไขมันและน้ำตาลที่เข้าสู่ร่างกายพอมันลดปริมาณปุ๊บอะแล้วเรามีการใช้ชีวิตปกติประจำวันเขาก็จะมีการดึงเอาไขมันเก่าออกมาใช้นั่นเองอะต้องค่อยความควบคู่แต่อย่าไปแบบหักดิบเช่น
ถูกต้อง อืม ถูกต้อง อืม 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 ครับผม ถูกต้อง
ไม่กินเลย
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะคุณผู้ชมมันจะเสียสุขภาพใช่
มันจะยิ่งเครียดยิ่ง ร่างกายทรุดโทรมหนักเข้าไปกว่าเดิมอีกแล้วก็เราต้องดูแลให้ถูกวิธี
ค่ะ อืม
ออกกำลังกายโดยวิธีง่ายๆก็ได้บางทีอยู่ในบ้านอยู่ในคอนโดพื้นที่ไม่เพียงพอก็หาวิธีการเอ็กซ์ไซส์
ค่ะ อืม ถูกต้อง
อย่างมีที 25 26อะไรต่างๆก็พอได้
อืม อ่าใช่ค่ะ
ก็ต้องควบคู่ไปด้วยไม่ใช่ว่านอนอยู่บนโซฟานอนอยู่บนเตียงกดรีโมทอย่างเดียว
อืม ถูกต้อง
ทุกวันนี้นิ้วจะแข็งแรงที่สุดแล้ว
บางคนดูอะไรนะดูที่25แต่ว่าดูอย่างเดียวนะไม่ทำตามนอนดูนอนดูดูมาหลายวันละ
ฮะ นอนดู พอจะลุกขึ้นมาเล่นอึ๊บโอ๊ยเหนื่อยจังเลยไม่ไหวแล้ว
โอ๊ย ไม่ไหวแล้วอ่ะแค่ยืนเองแค่ยืนเองนะบางที
ที 25ต้องเล่นหลาย25นาทีเหรอ
ต้อง 25นาทีเราเล่นแบบไม่หยุดด้วยใช่แล้วค่ะ
เล่นไปได้2 นาที ต่อเนื่อง อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเรากำลังแนะนำสิ่งที่เขาเรียกว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากวันนี้ตัวนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
Nite Slim จำชื่อดีๆ
อืม ค่ะ
ช่วยในเรื่องการดูแลรูปร่างได้อย่างดีเพราะว่าเป็นสมุนไพร
ค่ะ
ที่ถูกนำเขาเรียกว่าแต่ละตัว
ถูกสกัดมา
นะฮะเป็นสมุนไพรขั้นเทพ
อืม
เพราะว่าคุณสมบัติเยี่ยมมาก
ค่ะใช่แล้วค่ะที่ช่วยในเรื่องของการระบบเผาผลาญก็ดีช่วยในเรื่องของการยับยั้งเอนไซม์ที่ออกมาย่อยแป้งและน้ำตาลได้ถึง
ครับ
66% นะคะเพราะฉะนั้นมันจะสามารถย่อยแป้งและน้ำตาลที่เรากินเข้าไปทั้งหมดเนี่ยได้แค่ 34% ก็คือดูดซึมเข้าสู่ร่างกายแค่
ดีมาก
34% เท่านั้นแต่อย่าลืมว่าไม่ใช่มีตัวช่วยแล้วไปกินแบบคูณคูณคูณ2คูณ3คูณ4 ไม่ใช่ถ้าวันนี้เราอยากจะดูแลรูปร่างให้ดีค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นตัวช่วยให้เร็วขึ้น
ครับ อืม
แต่ถ้าคุณอยากจะมีรูปร่างที่เร็วกว่านั้นนะคะคุณก็ต้องควบคุมของตัวเองด้วยนะคะเพราะว่ารายการเราไม่เคยพูดอะไรที่เป็น ที่มันแบบเกินจริงเราต้องบอกก่อนว่าทุกครั้งที่มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเกี่ยวกับการลดน้ำหนักเราก็จะต้องบอกเลยว่าอย่าไม่ใช่ไปกินเพิ่มขึ้นนะ
ถูกต้อง ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
วันนี้ 1,500 เหลือ
ค่ะ
990 บาทซื้อ4ยังแถมอีก1 ด้วยโทรเข้ามาให้ติดครับเบอร์
ถูกต้องค่ะ
029218575 นะขึ้นอยู่แล้วก็ 0868835858 มี2เบอร์เท่านั้นนะอย่าโทรเบอร์อื่นนะครับแล้วก็ใครโทรติดก็ได้สิทธิ์ก่อนวันนี้นะฮะท้ายรายการนี้ยังมีพอมีของเหลืออยู่แล้วก็มีเวลาเหลืออยู่นะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ขายดีมากๆในท้องตลาดนะครับแล้วก็ในวันต่อไปติดตามแล้วกันว่าเราจะมานะฮะพาคุณผู้ชมไปพบกับสินค้าดีๆแบบไหนแล้วก็ราคาที่มันถูกแบบนี้ทุกๆวันนาทีทองในรายการเราที่เดียวเนาะ
ใช่ค่ะ มีเวลาอยู่นิดนึงด้วยนะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง อืม อืม ใช่ค่ะถูกต้องแล้วนะคะและฝากนิดนึงค่ะอย่าลืมดาวน์โหลด Application JC MCommerce นะคะแล้วเจอกันได้ทุกที่ทุกเวลารวมถึงการสั่งซื้อด้วยวันนี้พรีมและพี่โน้ตหมดเวลาลงแล้วขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ